ไล่มาแล้วโดนแล้วครับ ขย้ำไปก่อนลูกขย้ำไปก่อน ขย้ำไปก่อนลูกขย้ำไปก่อน ขย้ำไปก่อนลูก ขุดนะครับ ตัวใหญ่ สวัสดีฮะวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกวันนี้ผมก็จะมา street fishing นะครับ หมายแบบที่ทุกคนเข้าถึง อ่านี่วันนี้เช้าๆเลยนะครับวันนี้มาเปิดหัวกันที่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ สถานีรถไฟ เพราะว่าตอนที่มาตอนนั้นเนี่ยสถานีรถไฟตรงเนี้ยนะฮะมันจะมีร่องน้ำอยู่ นะครับแต่ว่าน้ำมันท่วมนะครับวันนี้น้ำมันลดแบบลดเยอะมากนะครับลดเยอะมากแล้วก็ มีที่เข้าไปข้างในวันนี้ก็ไม่ใช่ไปหมายนี้หมายเดียวหรอกนะครับก็จะ ตามตามยถากรรมแล้วกันว่าวันนี้ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะมีตัวตรงไหนนะจะซ่อนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาอ่านหมายกันสดๆไปกันพร้อมกันวันนี้เลยนะฮะนี่วันนี้มาเริ่มต้นกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ โอเคลุยกันเลย ครับผมส่วนคันที่ผมเลือกใช้มาในงาน street fishing แบบหมายรกๆแบบนี้นะครับก็จะเป็น สิบสี่ สามสิบ นะครับซึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอามางัดนะครับบางทีปลาช่อนนะครับก็อาจจะตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ที่ผมเลือกใช้คันใหญ่ๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไม่ได้สู้แต่กับปลานะครับเราต้องสู้กับอุปสรรคของหมายวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบตัวนี้เลย สิบสี่ สามสิบ นะครับโคนต้องมี สามสิบ นะครับยกขึ้นมาได้แน่นอนนะครับผม พี อี ที่ใช้จะเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า เน้นความไกลแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเน้นความแบบคงทนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ตามตีไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะครับวันนี้เป็นหมายที่แบบมันเป็นหมายมหาชนที่ใครๆเขาก็เข้าถึงกัน อืมกัด โดนโอ้ยหลุด โดน ชี้ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้วนี่ไงไล่มาแล้ว ไล่มาแล้วโดนแล้วครับ ขย้ำไปก่อนลูกขย้ำไปก่อน ขย้ำไปก่อนลูกขย้ำไปก่อน โดนแล้วครับ ใหญ่ครับ ขย้ำไปก่อนลูกขย้ำไปก่อน พยายาม ขุดน้ำ ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ โอ้โหมาเลอะเลย yes โอ้โหยัดแค่ ยัดแค่ ใหญ่จัด ผมตามหามาสองวัน yes มันเพิ่งเจอหมายครับ เดี๋ยวบู๊กันต่อนี่ครับดูกินอะไรเข้าไปครับ โอ้โหหนูหนูยางครับเข้าไปเต็มกราฟ หนูยางครับยับเลย เข้าไปลึกจัด โอเคเดี๋ยวมาตามหาตัวต่อไปกัน เห็นไหมผมบอกต้นคลิปว่าอะไร สิบสี่สามสิบไม่ได้มาสู้แต่กับปลา อุปสรรคด้วยถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่คันใหญ่ขนาดนี้ผมว่าเอาไม่อยู่ฮะมันใหญ่จัด อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อ อุ้ยยัดแค่กัดกัดลากไปเลยครับลากไปเลยโหยัดแค่สายสายสายชิบหายแล้วมาฟู่ตอนนี้ ชิบหายแล้วเอาแม่งก่อนละกันไอ้เหี้ยสายฟู่ก็ช่างแม่มันเถอะ เหี้ย สายฟู่ครับส่งไม่ทัน มันบินมา สายฟู่ครับสายฟู่ครับผม นี่เป็นโล สายฟู่ก็ช่างแม่มันเถอะโอ้โหจะต้องมานั่งแกะสาย นี่ แต้มสองมาแล้วครับ ตัวนี้ ต้องมีโลนึงอ่ะ อุ้ยดุจริงๆ yes เฮีย สองวันน่ะ โดน กัดโดนหรือเปล่า ถ้ากัดโดนสายต้องวิ่งหน่อยนะครับ แต่อันนี้มันก็ยังไม่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็บวกสิวะ ย้อนสายมาเลยมึง มึงขึ้นมาโอ้โหมีเจ็ดขีดตัวนี้ กัดแล้วนิ่งด้วย กัดแล้วนิ่งซะด้วย กัดแล้วนิ่งซะด้วยกินหนูเหรอกินหนูเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับหรือน้าๆที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วอยากจะตกปลาช่อนข้างทางนะครับแล้วรู้สึกว่าไปตกปลาเนี่ยนะครับยังไม่เคยได้สักตัวหนึ่งเลยนะครับหรือได้ก็ได้น้อยนะครับผมจะบอกว่า มันไม่มีใครเก่งไปมากกว่ากันเราต้องอดทนนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วปลาช่อนนะครับถ้าเราเจอที่ของมันนะครับผมจะบอกเสมอว่าตกปลาช่อนเนี่ยมันไม่ได้สนุกนะครับที่ปลากินเบ็ดเพราะปลามันเป็นปลาไม่ไม่ค่อยสู้เบ็ดเท่าไหร่นะครับแต่มันสนุกที่ได้หานะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้าๆหรือน้องๆนะครับที่ยังไม่ได้ตัวนะครับตกต่อไปนะครับส่วนวันนี้ก็ผลประกอบการสามตัวนะครับผมมาสองวันติดๆแล้วนะครับไปไปไปมาทั่วทิศทั่วแดนนะฮะ
เฮ้ ตัวนี้แม่งมีสองโลแน่นอนอ่ะ แม่งมีสองโลแน่นอนนะครับบวกมาสามตัวนะฮะ
ไม่มีอะไร นะครับที่ทำไม่ได้นะครับขอเป็นกำลังใจให้น้าๆและน้องๆทุกคนที่กำลังหัดตกนะฮะนยูเข้าใจคนหัดตกดีที่สุดเพราะนี่คือนยูขออภัยมือโปรหัดตกสำหรับวันนี้ จากลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ